คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
พี่น้องจ๋าเรามารับชมย้อนหลังนะคะงวดที่แล้วนะคะงวดวันที่ 23 วันพุธที่ 23 เดือน 3 65 นะคะสูตรอมตะนะคะตัวเลขที่ออกก็ 0801720108 นะคะตัวเลขพี่หลิวก็เข้า 727 เลขตารางนะคะ เข้า 27 สูตรอมตะนะคะเรามารับชมสูตร โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายพี่หลิวหลุดนะคะโค้งสุดท้ายหลุดนะคะ โค้งสุดท้ายก็ เข้าแต่วิ่ง 8 นะคะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่า นะคะ เราไปรับชมคลิปต่อไปเลยจ้าแต่ว่า สูตร อมตะก็ยังเดินดีอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะกลับสวัสดี FC ที่อยู่เมืองไทยและอยู่ต่างประเทศนะคะ และก็พี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะคะทักทายนะคะ พี่น้องจ๋าพี่หลิวพารวย Channel นะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋านะคะ แล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะผู้ปกครองควรแนะนำนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋านะคะ วันนี้ก็ได้นำแนวทางลาวพัฒนานะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ 25 เดือนมีนาคมหรือว่าเดือน 3 2565 มาฝากพี่น้องนะคะ โค้งสุดท้ายไปกลับนะคะ โค้งสุดท้ายไปกลับนะคะพี่น้องจ๋านะคะ ก็เด่นก็มี 9 มี 6 วิ่ง 3 มี 4 เพิ่มเติมนะคะ เลขตารางนะคะเลขตารางมี 3 มี 9 มี 6 มี 7 นะคะ พี่น้องจ๋ามี 6 มี 7 นะคะเลขตาราง นะคะจับคู่ได้นะคะพี่น้องจ๋านะคะ วันนี้สูตรโค้งสุดท้ายนะคะ ก็มาฝากนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะพี่น้องจ๋า เรามาชมจับคู่กันเลยนะคะบนนะคะ บนก็จะมี 3 4 2 3 7 3 3 9 9 0 9 6 นะคะ พี่หลิวก็แยกไม่ออกว่าเด่นตัวไหน หมายความว่าคือเด่นเด่นหมดเลย <laughs> นะคะ แต่พี่หลิวเน้นให้34นะคะ34นะก็34 73นะคะ แต่ก็เป็นชุดเน้นเหมือนกันนะคะ34 23 73 39 90 69นะคะพี่น้องจะ ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะพี่น้องจ๋า มันเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ ตัวล่างนะคะเราไปชมตัวล่างนะคะ ล่างก็จะมี4 3เหมือนเดิมนะคะพี่หลิวเน้นมาก4 3จะมาคู่กันไหมคือชนนะคะ6 2 2 9 4 2 2 4 0 2 3 0นะคะเน้น4 3 2 9 0 2นะคะ จะมาตัวฟันไหมนะคะเลขเบิ้ลถ้ามีเบิ้ลก็มี3 3 4 4มาฝากพี่น้องจ้า นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะรวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า